สวัสดีครับผมทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำต้มยำกระดูกซี่โครงหมูเมนูแซ่บๆกระดูกเปื่อยๆรสชาติจัดจ้านครับผมเริ่มเลยอันดับแรกใช้น้ำสะอาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับใส่ลงหม้อขนาดนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นตั้งรอจนเดือดพอเดือดใส่ซุปก้อนกระดูกหมูลงไปหนึ่งก้อนนะครับ ตามด้วยข่าครับผมสิบห้ากรัมครับตะไคร้สามสิบกรัมครับ หอมแดงสามหัวบุบแค่พอแตกนะครับใบมะกรูดฉีกห้าใบครับหลังจากใส่ลงไปแล้วตั้งสักครู่รอจนเริ่มมีกลิ่นหอมก่อนครับจากนั้นก็เร่งไฟแรงๆครับผมใส่กระดูกซี่โครงหมูลงไปได้เลยครับวันนี้แอดมินใส่กระดูกซี่โครงหมูหนึ่งกิโลกรัมครับหั่นเป็นชิ้นตามร่องมาเลยนะครับแล้วก็ขยำเกลือสักรอบหนึ่งลดคาวได้ครับ พอใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วเราจะไม่คนแล้วนะครับเราจะตั้งต่อรอจนเดือดขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ เร่งไฟได้เลยครับพอเดือดขึ้นมาแบบนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ทยอยช้อนฟองออกครับ พยายามช้อนออกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะช้อนออกมาได้นะครับ อ่าพอช้อนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะลดไฟเป็นไฟกลางไปทางอ่อนนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกระดูกสุกครับผม แอดมินจะตุ๋นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับพอครบ ยี่สิบห้า นาทีเรียบร้อยจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาโขลกครับใครชอบเผ็ดสามารถใส่เพิ่มได้ครับ เสร็จแล้วตั้งไฟต่ออีกประมาณห้านาทีครับรอจนพริกกับมะเขือเทศสุกก่อนครับ พอทั้งสองอย่างนี้สุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ต้นหอมผักชีซอยลงไปได้เลยครับ แบบนี้นะครับ พอต้นหอมผักชีโดนความร้อนสักครู่หนึ่งก็ปิดไฟได้เลยครับแล้วก็ใส่พริกแห้งคั่วครับ ตามด้วยน้ำปลาปรุงรสชาติแล้วก็น้ำมะนาวครับใครจะใส่พริกป่นเพิ่มก็ได้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมต้มยำกระดูกซี่โครงหมูเมนูนี้ทำง่ายแซ่บมากๆอัตราส่วนอยู่ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วอย่าลืมลองทำกินกันดูครับ